เอาละครับผมก็ขอกลับสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะก็อยู่กับผมในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย โอ้เย่นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะจะมาสอนโหลด Minecraft กันนั่นเองนะซึ่งเป็น Minecraft เวอร์ชั่น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง กันนั่นเองนะหรือเวอร์ชั่น หนึ่งจุดสิบเอ็ด นั่นแหละนะครับผมโอเคนะฮะก็อย่ารีรอรอช้าอะไรกันเลยนะฮะโอเคป่ะนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดกันก่อนนะครับโอเคนะเมื่อคุณผู้ชมนะครับดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็เข้าไปที่ไอตัวที่เราดาวน์โหลดมานะครับอ่าผมดาวน์โหลดไว้ตรงนี้อ่านี่นะครับก่อนอื่นเลยนะฮะก็ต้องลบตัว Java ตัวเก่าออกก่อนนะครับแล้วก็ลบตัวเกมเก่าด้วยนะครับหรือใครจะเซฟตัวเกมเก่าไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมก็ต้องลบนะเออต้องลบนั่นแหละนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องทำการติดตั้งตัว Java ก่อนนะครับเป็น Java เวอร์ชันล่าสุดนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวสองไฟล์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งอ่าเดี๋ยวจะเอาไฟล์ให้อีกทีละกันนะส่วนตัวติดตั้งนะครับผมได้อ่าซึ่งผมได้ทำการอ่าไปขออ่ายังไงไปหามานั่นแหละนะฮะแล้วก็ไปเจอเพจเพจหนึ่งนะฮะซึ่งเขาทำตัวเกม แจกนั่นแหละนะครับเดี๋ยวจะติดเครดิตไว้ให้แหละนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับเมื่อมันขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับเราก็ทำการกด install ไปนะครับอ่า โอเคนะครับคุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงแบบ เห็นไหมจะมีเสียงลมนะครับผมปกติมันจะไม่มีนะอันนี้คือเอาไมค์จ่อแบบ ติดติดปากเลยนะฮะ โอเคนะครับก็คือแบบผมกำลังลองไมค์อยู่นะฮะกำลังลองไมค์ไปด้วยแหละนะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามที่ Facebook ส่วนตัวด้วยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะฮะแฟนอ่าแฟนเพจนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะแล้วก็อย่าลืมกดอันนี้ด้วยนะเออ YouTube มันเปลี่ยนแปลงแล้วนะคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามไอ้เนี่ย อะไรวะไอ้ตรงกระดิ่งอ่ะนะครับเป็นเอ่อเป็นตรงที่หน้าวอลอ่ะหน้าวอลช่อง YouTube ของผมอ่ะแล้วก็มันจะมีกระดิ่งนะฮะแล้วก็ทำการ คลิกกดเลยนะฮะเวลาผมลงคลิปอะไรนะคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นก่อนนะฮะแล้วก็มาเม้นก่อนนั่นเองนะครับโอเคนะครับเมื่อ Java นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ทำการกดตรงนี้ไปเลยนะหรือกดกากบาทไปก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเราก็ทำการลงตัวเกมกันเลยนะฮะเดี๋ยวออกอ่ะโอเคนะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะนะ โอเคตอนนี้ก็จะเริ่มปีใหม่แล้วนะฮะก็ยังไม่อยากจะไปเที่ยวไหนเลยนะฮะอยากจะอัดเกมให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ แป๊บๆก็จะปีใหม่แล้วเนาะนะฮะโอเคทำไมตัวเกมยังไม่มาวะ นะรอแป๊บหนึ่งนะครับเอ้าเมื่อกี้ผมคลิกไปแล้วนะ เออนะครับเดี๋ยวลองคลิกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ตัวเกมก็มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ พอดีคลิกไปหลายรอบเลยนะฮะ แม่งขึ้นมาหลายอันเลยนะครับผม โอเคนะฮะ มันก็จะบอกว่าก่อนติดตั้งนะครับ ให้ทำการลบตัวเกมเก่าออกก่อนนะ ออกลบไปเลยนะฮะ แล้วก็อ่าอย่าลืมลบ Java ตัวเก่าออกด้วยนั่นเองนะฮะ แล้วก็เนี่ยเขาจะมีบอกนะว่าแฟ้มอ่าไอตัวเกม Minecraft อ่ะมันอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ไม่งั้นอ่ะคุณผู้ชมคลิกขวาที่อ่าหน้าเดสก์ท็อปอ่ะแล้วคลิกขวานะครับ แล้วก็คลิกไปคำว่าโฟลเดอร์อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูแล้วกันนะฮะ ไปที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ อ่าผมจะเข้าอะไรดีอ่ะ อ่า Battlefield แล้วกันนะ แล้วก็คลิกขวา Open นะครับ คือจะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ของมันเลยนะฮะ แล้วก็มาที่หน้านี้นะฮะ แล้วก็ delete อย่างเงี้ย อ่ะ ลบไปเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะ โอเคนะครับ เราก็ทำการ อ่า กด อ่า กดติดตั้งไปเลยนะครับ อ่า นะแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวเกมมันไฟล์มันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าลงแป๊บเดียวนะครับ ถ้าใครมันขึ้น Error นะฮะ หรือว่าใครไม่ขึ้น Error นะฮะ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมก็ตกใจแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ มันจะขึ้นตัวสีแดงๆนี่เห็นไหมตอนแรกผมก็ตกใจ เอ้า มันมันลงไม่ได้วะ มันขึ้นตัวแดงๆนะ เดี๋ยวมันจะขึ้น Error มาให้ดูนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนะครับ อ่า โอเคนะฮะ ช่วงนี้ก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยโคตรนะครับ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เลยนะฮะเนี่ย โอเค นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวดูนะ มันจะขึ้น Error นะฮะ นี่นะฮะ มันจะขึ้น Error นะครับ มันขึ้นอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ อืม นะ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมันแหละนะครับ แล้วก็กดโอเคไปเลยนะครับ อ่า นะ แล้วกดตรงนี้ไปด้วยเลยนะฮะ โอเค นะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วนะครับ ตัวเกมนะฮะ ตัวไอคอนน่ะนะฮะสองไอคอนนะครับ มันจะมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ นี่นะครับ มันจะมีตัวที่แบบเข้าแบบเถื่อนของเถื่อนมา อ่า ของเถื่อนก็หมายถึงคือคนที่ไม่มี ไอ ดี แท้นั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนอีกอันนึงก็คือคนมี ไอ ดี แท้นะครับผมก็เข้าไอตัวนี้นะฮะ ถ้าใครไม่มี ไอ ดี แท้นะครับ ก็เข้าไอตัวอ่าคำอ่าไอข้างหลังอ่ะเขียนคำว่าไอตัว เอส พี นะครับ อ่า ไอตัวนี้แหละนะครับ อ่า นะ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูแล้วกันนะครับ อ่า เพราะว่าผมไม่มี ไอ ดี แท้ <laughs> นะ เดี๋ยวจะซื้อแน่นอนนะครับ เออ นะ นี่นะครับ เขาก็จะบอกว่าชื่อตัวละครนะฮะ แล้วก็ใส่ชื่อตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่า นะฮะ อันนี้ผมใส่เป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไปเจอกันในเกมแล้วกันนะครับผม เอาละครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวเกมเวอร์ชั่น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะฮะถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะก็ลืมกด Subscriber นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะแล้วก็ขอบคุณตัวเกมนะฮะที่ทำออกมาให้คนอื่นโหลดโหลดกันนั่นเองนะฮะซึ่งผมก็เอามาสานต่อให้คุณผู้ชมนั่นแหละนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ part หน้านั่นเองนะฮะจะเป็นอะไรก็ติดตามกันดูนะฮะที่ช่องของผมนั่นแหละนะฮะแล้วอย่าลืมเข้าไปติดตามที่ Facebook ส่วนตัวนะแล้วก็แฟนเพจนะแล้วลืมกดอ่า subscribe นะแล้วกดไลค์นะแล้วลืมคอมเมนต์นั่นเองนะฮะแล้วก็อย่าลืมอีกอย่างอีกอีกสิ่งหนึ่งอย่างก็คือกระดิ่งนั่นเองนะฮะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนั่นเองนะฮะว่าคลิปอ่าผมลงวันไหนบ้างนะครับคือแบบผมลงคุณผู้ชมได้จะได้เห็นเลยนะฮะว่ามันมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ